โอ้โหข้างป้อม
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับผม <laughs> อย่ามายุ่ง เอาไปนอนน้ำสองมือเลย
จวบเลย
เอาไปนอนน้ำจะอีกดีละเออเออ
เขียวแหลมก็ยังอีมาหน่อย เออ
ตีนะ ตีนะ ตีมันเลย ตีมันเลยตีมัน กัดมันเลยกัดคอมัน กัดคอเลยกัดคอ เมื่อคืนนี่บ่แม่นบุญเสริมนอนตอนใด บ่แม่นมันอยู่นำ เทิงบ้านฮอดเช้าแม่นบ่